ริชชี่ลุคนี้แอบแซบมากค่ะ แปลกตาสุดๆ นานๆทีจะได้เห็น เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกับนักแสดงและนักแบดมินตันชาวไทยคนสวยเป็นอย่างดีค่ะสำหรับริชชี่อรเนตรสาวสวยหน้าหวาน แฟนสาวสุดที่รักของพระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัทธ์ที่ทั้งคู่มักมีโมเมนต์มุงมิงฟรุ้งฟริ้งอวดหวานผ่านทางโซเชียลให้คนโสดไม่มีที่ยืนและทนดูไม่ไหวอยู่บ่อยครั้งซึ่งล่าสุดนั้นริชชี่ได้ออกมาโพสต์ลุคแซ่บแปลกตานานๆทีทุกคนจะเห็นกัน สวยออร่าพุ่งมากค่ะ จนบรรดาชาวเน็ตนั้นทนกันไม่ไหว รีบพุ่งเข้ามาส่งอิโมจิหัวใจกันรัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์อีกค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลุคที่แปลกตามาก โชว์แผ่นหลังสีขาวที่มากเนียนสุดๆ แซ่บเบาๆ แฟนหนุ่มอย่างก๊อตจะว่ายังไงบ้างคะ